สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นสรุปแนวทางการรักษาผู้ป่วยไมเกรนในภาวะฉุกเฉิน ซึ่งเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในกลุ่มผู้ป่วยที่มาด้วยอาการฉุกเฉินทั้งในและต่างประเทศ โดยอ้างอิงมาจากแนวทางเวชปฏิบัติการวินิจฉัยและการรักษาปวดศีรษะไมเกรน โดยชมรมศึกษาโรคปวดศีรษะภายใต้สมาคมประสาทวิทยาแห่งประเทศไทย ฉบับสมบูรณ์ พ.ศ. 2565 มีการสำรวจลักษณะของผู้ป่วยไมเกรนในแผนกฉุกเฉิน พบว่า มีอาการปวดที่ดื้อต่อยารับประทานแก้ปวดเบื้องต้น 42% มีอาการปวดรุนแรง 13.5% มีอาการร่วมรุนแรง เช่น อาเจียน 25% มีอาการออร่า 7.2% เป็นปวดไมเกรนครั้งแรก 4.4% และเป็นอาการปวดไมเกรนแบบต่อเนื่องหรือ Status Migrainosus 8.4% ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการเลือกยาที่จะใช้ในผู้ป่วยไมเกรนที่มีอาการรุนแรงฉุกเฉิน ว่าควรเป็นลักษณะยาที่ 1. มี High Efficacy หรือมีประสิทธิภาพสูง 2. ควรเป็นยาที่มี Rapid Onset หรือมีการออกฤทธิ์เร็ว 3. ควรเป็นยาที่ทำให้เกิด Low Recurrence Rate เกิดการเป็นซ้ำน้อย 4. เป็นแบบ Intravenous Route เนื่องจากเป็นการบริหารยาที่มีการออกฤทธิ์ได้เร็ว และ 5. มี Few Adverse Event เกิดภาวะข้างเคียงได้น้อย เมื่อเราพบผู้ป่วยไมเกรนในภาวะฉุกเฉิน เราควรมีขั้นตอนในการรักษา 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนของการประเมินผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรน ขั้นตอนที่ 2 คือการรักษาด้วยยาเพื่อลดอาการปวด และขั้นตอนที่ 3 คือการสังเกตอาการและการให้คำแนะนำภายหลังการให้ยา การประเมินผู้ป่วยที่มีปวดศีรษะไมเกรนที่แผนกฉุกเฉิน ก่อนอื่นควรทำการซักประวัติ เพื่อคัดกรองว่าอาการปวดนั้นยังคงเป็นปวดศีรษะไมเกรนจริงหรือไม่ แม้ว่าผู้ป่วยจะมีโรคประจำตัวไมเกรนอยู่แล้วก็ตาม นอกจากนี้ยังมีประวัติอาการปวดที่พึงระวังในภาวะฉุกเฉิน ยกตัวอย่างเช่น อาการปวดศีรษะรุนแรงเฉียบพลัน หรือ Thunderclap Headache อาการปวดศีรษะรุนแรงที่ลักษณะไม่เหมือนไมเกรนที่ผู้ป่วยเคยมีอาการ ในวงเล็บ Changing Headache Character อาการปวดศีรษะร่วมกับไข้ ในวงเล็บ Headache with fever นอกจากนี้ แพทย์ยังต้องซักประวัติเหล่านี้เพิ่มเติม ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการรักษาผู้ป่วย คือ 1. ลักษณะอาการปวดศีรษะและอาการที่เกี่ยวข้อง คือ ความรุนแรงของอาการปวดศีรษะหรือ Headache Severity เนื่องจากผู้ป่วยที่มีความรุนแรงของอาการปวดศีรษะมาก ควรจะได้รับยาที่มีประสิทธิภาพสูงและออกฤทธิ์ได้เร็ว การมีประวัติคลื่นไส้หรืออาเจียน เนื่องจากหากผู้ป่วยมีอาการคลื่นไส้มาก จะทำให้การดูดซึมยาประเภทรับประทานไม่ดี เราอาจพิจารณาในกลุ่มที่ช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย อาการเวียนศีรษะ เนื่องจากอาการเวียนศีรษะ เราอาจพิจารณาให้ยาบรรเทาอาการเวียนศีรษะร่วมด้วย เป็นต้น 2. ประวัติการรับประทานยาแก้ปวดไมเกรนมาก่อน โดยผู้ป่วยไมเกรนส่วนใหญ่มักรักษาอาการปวดศีรษะด้วยตนเองมาแล้วด้วยยาชนิดรับประทาน เช่น ยาในกลุ่มอะเซตามิโนเฟน กลุ่มเอนเซด หรือยากลุ่มทริปแทน และเออร์โกทามีน เพื่อที่แพทย์ผู้ประเมินจะได้ทราบแนวทางในการให้ยาต่อไป และไม่ซ้ำซ้อนกับยาที่รับประทานเบื้องต้น 3. โรคประจำตัว เนื่องจากผู้ป่วยบางรายมีโรคประจำตัวที่มีความเสี่ยงสำหรับการให้ยาแก้ปวดเฉียบพลัน เช่น ไตวาย หัวใจ หรือโรคกระเพาะอาหารอักเสบ 4. ประวัติการแพ้ยา โดยเฉพาะยาแก้ปวดเฉียบพลัน เนื่องจากผู้ป่วยที่มารับบริการที่แผนกฉุกเฉิน อาจเคยได้รับยาแก้ปวดและเกิดผลข้างเคียงจากยาแก้ปวดมาก่อนได้ ค่ะ นอกจากการประเมินผู้ป่วยที่มาด้วยอาการปวดศีรษะในห้องฉุกเฉินแล้ว ยังมีประเด็นเรื่องของความเหมาะสมในการให้สารน้ำผู้ป่วยไมเกรนที่มารักษาอาการฉุกเฉินว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ สรุปได้ว่ามีงานวิจัยพบว่าการให้สารน้ำในผู้ป่วยกลุ่มนี้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษา โดยเฉพาะผู้ที่ได้ยาแก้ปวดไมเกรนทางหลอดเลือดดำ ซึ่งบางชนิดอาจมีผลทำให้ความดันโลหิตลดลงอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ยาในกลุ่มคลอโปรมาซีน และสารน้ำยังมีความสำคัญในผู้ป่วยที่มีอาการร่วมคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง หรือในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงหรือมีภาวะขาดน้ำร่วมด้วย ส่วนปริมาณของสารน้ำที่ให้ยังไม่มีข้อสรุปตายตัว ให้พิจารณาตามบริบทของคนไข้เป็นรายๆไป หัวข้อถัดไป จะพูดถึงยาที่ใช้ในการรักษาอาการปวดศีรษะไมเกรนในภาวะฉุกเฉิน ที่แนะนำจากในแนวทางของการรักษาฉบับนี้ แบ่งยาแก้ปวดที่มีประสิทธิภาพที่แนะนำให้ใช้รักษาโรคปวดไมเกรนในภาวะฉุกเฉินออกเป็น 7 กลุ่ม คือ กลุ่มที่ 1 กลุ่มยาต้านโดปามีน หรือ Dopaminergic Antagonist ซึ่งในกลุ่มนี้ยังแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อย กลุ่มย่อยที่ 1 คือกลุ่มฟีโนไทอาซีน ในกลุ่มนี้จะประกอบด้วยตัวยา 2 ตัว คือโคลโพมาซีน และโปรคลอเพอราซีน เป็นยาที่ใช้ในการรักษาภาวะปวดไมเกรนในสภาวะฉุกเฉิน โดยมีฤทธิ์ระงับอาการปวดศีรษะไมเกรน ร่วมกับบรรเทาอาการคลื่นไส้และอาเจียนได้เป็นอย่างดี โดยมักให้ในรูปแบบของการให้ทาง IV form มีการศึกษาพบว่ามีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับการใช้ซูมาทริปแทนขนาด 6 มิลลิกรัม แต่มีผลข้างเคียงที่ต้องระมัดระวังคือ เรื่องของความดันโลหิตต่ำ อาการเวียนศีรษะ และอาการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ สำหรับในกลุ่มโปรคลอเพอราซีน ที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยในโรคกลุ่มนี้ นิยมให้ยาทางหลอดเลือดดำหรือทางกล้ามเนื้อ โดยมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับคลอโพมาซีน แต่ยาในกลุ่มนี้นับว่าหาได้ยากในประเทศไทย จึงไม่เป็นที่นิยมใช้ในปัจจุบัน ถัดไปเป็น dopaminergic antagonist กลุ่มย่อยที่ 2 คือ butyrophenone ซึ่งในกลุ่มนี้ยังแบ่งยาออกเป็นอีก 2 ชนิด คือ droperidol และ haloperidol โดยที่ droperidol นั้นไม่ค่อยนิยมใช้ในประเทศไทย เนื่องจากพบ side effect ค่อนข้างมาก คือเรื่อง QT prolong ส่วน haloperidol มีประสิทธิภาพดีในการลดอาการปวดศีรษะเฉียบพลัน โดยเฉพาะในกลุ่มที่ไม่ตอบสนองต่อยาแก้ปวดชนิดอื่น แต่มีภาวะที่ต้องระวังคือการเกิดภาวะเคลื่อนไหวผิดปกติ akathisia ถัดไปเป็น dopaminergic antagonist กลุ่มย่อยที่ 3 คือ เมโทโคลพราไมด์ ซึ่งเมโทโคลพราไมด์นั้น นอกจากจะมีฤทธิ์ในการต้านการคลื่นไส้อาเจียน จากฤทธิ์ anti-dopaminergic effect แล้ว ยังมีฤทธิ์ของ serotonin receptor หรือ 5-HT3 antagonist อีกด้วย รูปแบบที่ให้มักให้เป็น IV form หรือทาง IM สำหรับผลของการรักษาในการลดปวด พบว่าประสิทธิภาพอาจจะไม่เท่ากับโปรคลอเพอราซีน แต่ผลข้างเคียงนับว่าต่ำกว่ามาก จึงมักถูกใช้เป็นทางเลือกในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถทนผลข้างเคียงของยาอื่นได้ ยาแก้ปวดที่แนะนำในกลุ่มที่ 2 คือ กลุ่มยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือยากลุ่มเอ็นเสด ยาในกลุ่มนี้ตามแนวทางการรักษาฉบับนี้จะแนะนำ2ตัว ตัวแรกคือคีโตโรแลก มักให้ในรูปแบบของ IV form ซึ่งพบว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับโปรคลอเพอราซีน ตัวที่ 2 ไดโคลฟีแนก ตัวนี้มักให้ในรูปแบบของการฉีดเข้ากล้ามเนื้อ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการแก้ปวดไมเกรนในระดับฉุกเฉิน มีฤทธิ์ลดการเกิดอาการปวดศีรษะซ้ำ แต่มีข้อเสียคือออกฤทธิ์ช้ากว่ายาแก้ปวดฉุกเฉินชนิดอื่น ปัจจุบันมีข้อพึงระวังในการฉีดยากลุ่มเอ็นเสดเข้าสะโพกผู้ป่วยโดยเฉพาะในกรณีผู้ป่วยที่มักมาด้วยอาการฉุกเฉินในนอกเวลาราชการ จึงอาจทำให้ยาชนิดนี้ถูกใช้น้อยลงในประเทศไทย ยารักษาไมเกรนในภาวะฉุกเฉินกลุ่มที่ 3 โซเดียมวาโปรเอต โซเดียมวาโปรเอตเป็นยากลุ่มป้องกันไมเกรนที่ใช้บ่อย โดยมีการออกฤทธิ์ผ่านการกระตุ้นแกมมาอะมิโนบิวเทริกแอซิดหรือ GABA และลดการกระตุ้นของไตรเจมินัลนิวเคลียส มีการศึกษาพบว่ามีการให้โซเดียมวาโปรเอตขนาด 400 มิลลิกรัม ทางหลอดเลือดดำ กับซูมาทริปแทน 6 มิลลิกรัม ทางใต้ชั้นผิวหนัง พบว่าประสิทธิภาพอาการปวดใกล้เคียงกัน แต่ในกรณีที่ต้องการใช้โซเดียมวาโปรเอตในการรักษาไมเกรนเฉียบพลัน ต้องระวังภาวะตั้งครรภ์ของผู้ป่วย และมีโรคประจำตัวตับก่อนเสมอ ยาในกลุ่มที่ 4 ที่ใช้รักษาไมเกรนในภาวะฉุกเฉิน คอร์ติโคสเตียรอยด์ มี Systematic Review ของการใช้คอร์ติโคสเตียรอยด์ในการรักษาอาการปวดศีรษะไมเกรนแบบเฉียบพลัน พบว่าสามารถใช้รักษาอาการปวดแบบเฉียบพลัน และลดการปวดศีรษะไมเกรนกลับเป็นซ้ำได้ดี แต่เนื่องจากยาในกลุ่มคอร์ติโคสเตียรอยด์ทำให้เกิดผลข้างเคียงได้หากมีการใช้ซ้ำ จึงแนะนำว่าควรใช้คอร์ติโคสเตียรอยด์ในการรักษาสำหรับผู้ป่วยที่เป็นไมเกรนแบบต่อเนื่อง หรือ Status Migrainosus และไม่ตอบสนองต่อยาแก้ปวดชนิดอื่นเท่านั้น ยาใช้รักษาไมเกรนในภาวะฉุกเฉินกลุ่มที่ 5 โอปิออยด์ ยากลุ่มโอปิออยด์ทั้งมอร์ฟีน เมเพอริดีน ออกซิโคโดน แม้ว่ามีประสิทธิภาพในการลดอาการปวดศีรษะไมเกรนแบบเฉียบพลัน แต่พบว่าทำให้เกิดการติดยาและโรคปวดศีรษะจากการใช้ยาเกินขนาดได้ โดยการสำรวจใน AMPP Study พบว่าผู้ป่วยไมเกรนที่ใช้โอปิออยด์จะมีความสัมพันธ์กับภาวะทุพพลภาพที่สูงขึ้น มีโรคร่วม ภาวะซึมเศร้า และเครียดเพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงไม่แนะนำให้ใช้โอปิออยด์ในการรักษาอาการปวดศีรษะไมเกรนในห้องฉุกเฉิน ยกเว้นในกรณีที่ไม่ตอบสนองต่อยาอื่นๆเลย กลุ่มถัดไป แมกนีเซียมซัลเฟต แมกนีเซียมซัลเฟตสามารถออกฤทธิ์ในการระงับอาการปวดโดยการปิดการทำงานของกลูตาเมต receptor การให้แมกนีเซียมซัลเฟตทางหลอดเลือดดำมีทั้งงานวิจัยที่ช่วยลดอาการปวด อย่างไรก็ตามก็ยังพบงานวิจัยที่การลดอาการปวดของแมกนีเซียมซัลเฟตไม่แตกต่างจากพลาเซโบ กลุ่มถัดไป ทริปแทน ยาแก้ปวดไมเกรนในกลุ่มทริปแทนเป็นซีโรโทนิน 5-HT1B/1D receptor agonist โดยที่รูปแบบที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินจะเป็นแบบฉีดใต้ผิวหนัง ซึ่งยังไม่มีในประเทศไทย จึงยังไม่ได้มีการพูดถึงในแนวทางการรักษาฉบับนี้ ถัดไปจะเป็นสรุปการใช้ยาแก้ปวดไมเกรนในกรณีฉุกเฉิน โดยจะเพิ่มเติมในส่วนของขนาดที่ใช้ คุณภาพของหลักฐาน A มากที่สุด ระดับคำแนะนำ 1 มากที่สุด ข้อห้ามใช้ ข้อควรระวัง และผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น ตัวแรก โปรคลอเพอราซีน ขนาดที่นิยมใช้คือ 12.5 มิลลิกรัมทาง IV form คุณภาพหลักฐาน A ระดับคำแนะนำ 1 ข้อห้ามหรือข้อควรระวังคือ ผู้มีประวัติแพ้ยา ผู้ที่ใช้ยาในกลุ่ม CNS depressant ที่จะทำให้ซึมมาก ผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำ ส่วนผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นคือง่วง ความดันโลหิตต่ำ การเคลื่อนไหวผิดปกติ และอาการคัดจมูก ตัวยาถัดไป คลอโปรมาซีน ขนาดที่แนะนำ 12.5 ถึง 37.5 มิลลิกรัม IV form คุณภาพหลักฐาน A ระดับคำแนะนำ 1 โดยมีข้อห้ามใช้ข้อควรระวังเหมือนกับผู้ป่วยโปรคลอเพอราซีนก่อนหน้านี้ คือมีข้อห้ามใช้ในผู้มีประวัติแพ้ยา ผู้ที่ใช้ยากลุ่ม CNS depressant ที่จะทำให้ซึมลงมาก หรือผู้มีความดันโลหิตต่ำ ส่วนผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นก็คือง่วง ความดันโลหิตต่ำ การเคลื่อนไหวผิดปกติ อาการคัดจมูก ตัวยาถัดไป ฮาโลเพอริดอล ขนาดแนะนำให้ใช้ 5 มิลลิกรัม IV form คุณภาพหลักฐาน B ระดับคำแนะนำ 2 ข้อห้ามใช้คือ ผู้มีประวัติแพ้ยา หรือผู้ป่วยโรค Dementia with Lewy Body โดยผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นคือ เวียนศีรษะ ง่วงซึม การเคลื่อนไหวผิดปกติ คลื่นไส้ อาเจียน ตัวยาถัดไป เมโทโคลพราไมด์ ขนาดที่แนะนำให้ใช้ 10 มิลลิกรัม IV form คุณภาพของหลักฐานระดับ B ระดับคำแนะนำ 2 ข้อห้ามใช้คือผู้ที่มีประวัติแพ้ยา ซึ่งเมโทโคลพราไมด์จะมีที่น่าสังเกตคือ ข้อห้ามใช้และข้อควรระวังน้อยกว่ายาในกลุ่มอื่นๆ แต่ก็ยังมีผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นที่ต้องเฝ้าระวังคือ ภาวะสับสน ปวดศีรษะ นอนไม่หลับ เวียนศีรษะ การเคลื่อนไหวผิดปกติ กลุ่มถัดไป NSAID ตัวแรก คีโตแลก ขนาดที่แนะนำ 30-60 มิลลิกรัม IV form คุณภาพของหลักฐานระดับ B ระดับของคำแนะนำระดับ 1 มีข้อห้ามใช้หรือข้อควรระวังคือ ในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้ ผู้ป่วยที่มีภาวะซีดหรือมีการทำงานของตับผิดปกติ มีโรคหอบหืด โดยผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นคือ เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ ปวดท้องกระเพาะอาหารอักเสบ กลุ่มถัดไปยังคงเป็น NSAID อีกหนึ่งชนิด ไดโคลฟีแนค ขนาดที่แนะนำ 75 มิลลิกรัม IM คุณภาพหลักฐานระดับ B ระดับคำแนะนำ 2 มีข้อห้ามใช้และข้อควรระวังเหมือนกับคีโตโรแลก คือ ความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้ ภาวะซีด มีการทำงานของตับผิดปกติ หรือมีโรคหอบหืด โดยที่ผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น คือ เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ ปวดท้องกระเพาะอาหารอักเสบ ตัวยากลุ่มถัดไป แมกนีเซียมซัลเฟต ขนาดที่แนะนำ 1-2 กรัม IV form คุณภาพหลักฐานระดับ B ระดับคำแนะนำ 2 มีข้อห้ามใช้หรือข้อควรระวังคือ ภาวะแมกนีเซียมสูงหรือมีโรคหัวใจ โดยยาในกลุ่มนี้มีผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น คือ ความสับสน ความดันโลหิตต่ำ ร้อนตามตัว ตัวแดง หน้าแดง หายใจลำบาก ตัวยากลุ่มถัดไป โซเดียมวาโพรเอต ขนาดที่แนะนำ 400 ถึง 1,200 มิลลิกรัม IV form คุณภาพหลักฐานระดับ B ระดับคำแนะนำ 2 มีข้อห้ามใช้หรือข้อควรระวังคือ การทำงานของตับผิดปกติ มีภาวะตั้งครรภ์ สำหรับผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น คือ ง่วงนอน การทำงานของตับผิดปกติ มือสั่น กลุ่มยาถัดไป คอร์ติโคสเตียรอยด์ เด็กซาเมทาโซน ขนาดที่แนะนำ 10 มิลลิกรัม IV form คุณภาพของหลักฐานระดับ B ระดับคำแนะนำ 2 มีข้อห้ามใช้หรือข้อควรระวังคือ มีภาวะติดเชื้อ มีโรคเบาหวาน ส่วนผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น เช่น ปวดท้อง ซึม สับสน เวียนศีรษะ มือสั่น ค่ะ สำหรับสรุปแนวทางการรักษาโรคปวดศีรษะไมเกรนในภาวะฉุกเฉิน ก็มีเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบเนื้อหาหรือคอนเทนต์ประเภทนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ